สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว สินค้ารุ่น AV-1000 BT12 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลำโพงล้อลากนะครับ นี่นะครับ ก็ ขนาดลำโพงก็ประมาณ 12 นิ้วนะครับ ก็มี อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีไมค์นะครับ ไมค์ลอยเป็นไมค์ลอยนะครับ ก็มีที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จนะครับอันนี้ แล้วก็มีรีโมท นะครับ โอเค ด้านหลังก็จะมีปุ่ม อันนี้ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ
Bluetooth mode.
ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเปิด ก็นี่มี volume อันนี้ volume ไมค์อันนี้ Echo นะครับ อันนี้ที่เสียบชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไมค์ ถ้ามีลูกค้ามีไมค์สายตัวหนึ่งก็เสียบได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แบต 12V นะครับ รถยนต์ก็สามารถเสียบชาร์จได้นะครับ ใช้สาย ก็ USB แล้วก็แบตไดนะครับ FT ก็จะมีโหมด นี้โหมด
AUX mode.
AUX ก็คือรูนี้นะครับ
FM mode.
อันนี้ก็ มี FM
Bluetooth mode.
ก็จะวนกับบลูทูธ โอเค ทีนี้เราลอง test กับ ไมค์ลอยนะครับ สวิตช์เปิดก็จะเป็น โล โล 1 2 3โอเค ถ้าไมค์ลอยตัวนี้ครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะหอนต้องอยู่ ไกลๆสักระยะนิดหนึ่งนะครับ มันจะไม่เหมือนไมค์สาย ไมค์สายนี่อยู่ใกล้ๆได้ ผมเปิดไฟ ไฟก็ จะเป็นไฟ แบบนี้ ก็ไฟกระพริบเดี๋ยวผมเทส USB ก่อนแล้วกัน
Play by USB drive.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
โอเค เดี๋ยวผม test บลูทูธ กดโหมดเอา
A FM mode. Bluetooth mode.
กดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนโหมด ครับก็ไปที่ ตั้งค่าของ มือถือของลูกค้านะครับ แล้วก็ไปเชื่อมต่อเพื่อจะเปิดบลูทูธเนี่ยนะครับบลูทูธ ตัวนี้มันต้องปิดไฟ ปิดไฟก่อน นะครับ ก็เปิดสัญญาณบลูทูธได้นะครับ กดคลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันก็จะเป็นตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ก็ชื่อรุ่นตามนี้เลยนะครับ โอเค ก็ connect กดตกลง เสียงนี้ปุ๊บ ก็จะ ติดแล้วก็ออกมานะครับ แล้วลองเข้า YouTube ผมเล่นเพลงนี้แล้วกัน